สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ อดีตกองหน้าหงส์แดงนะครับชี้เหตุผลว่าทำไมลิเวอร์พูลเนี่ยควรปล่อยลุยดิอาซพ้นทีมสแตนโคลิมอร์นะครับอดีตกองหน้าคนดังของสโมสรลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่แห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ก็แสดงความคิดเห็นว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลควรที่จะปล่อยลุยดิอาซปีกทีมชาติโคลัมเบียออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมนะครับ คอลิมอร์กล่าวว่าดิอาซเป็นคนที่มักจะเจอเหตุการณ์แปลกๆทั้งเรื่องอาการบาดเจ็บและเรื่องที่พ่อของเขาถูกลักพาตัวซึ่งเห็นได้ชัดเจนว่ามันเป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนจิตใจอย่างมากในช่วงเวลาที่ผ่านมาในฤดูกาลที่แล้ว บางครั้งเขาก็ดูเป็นผู้เล่นระดับโลกบางครั้งเขาก็ต้องดิ้นรนซึ่งมันก็เป็นปัญหาในเรื่องความไม่สม่ำเสมอ มันขึ้นอยู่กับว่าบาร์เซโลนาพร้อมที่จะจ่าย ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านปอนด์เพื่อเขาหรือไม่ซึ่งในกรณีของผมผมจะขับรถ ไปส่งเขาเลยที่บาร์เซโลนาแน่นอนหากมันไม่ใช่ข้อเสนอที่น่าหัวเราะเยาะจนเกินไป ในช่วงที่ผ่านมาดาวเตะในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะฮะตกเป็นข่าวพัวพันกับบาร์เซโลนาและปารีสแซงต์แชร์แมงมาโดยตลอดซึ่งทำให้อนาคตของเจ้าตัวยังคลุมเครือแม้นักเตะจะออกมากล่าวว่าเขายังมีความสุขดีกับลิเวอร์พูลในถิ่นแอนฟิลด์โดยทั้งสองสโมสรยังไม่ได้มีการเปิดโต๊ะเจรจากับลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการแต่อย่างใด สำหรับดิอาซเหลือสัญญาผูกมัดกับลิเวอร์พูลจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยมีค่าตัวราวๆ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ โรม่าสโมสรล่าสุดที่ให้ความสนใจใช้บริการฟันเดนเบิร์ก โรม่าจากอิตาลีนะครับเป็นสโมสรล่าสุดที่ให้ความสนใจเชฟฟันเดนเบิร์กกองหลังของลิเวอร์พูลที่แสดงความต้องการอยากจะออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ที่ดังจากศึกกัลโช่เซเรียอิตาลีมีความจริงจังกับการนำเซนเตอร์ฮาล์ฟเข้ามาเสริมทัพด้วยราคาที่ไม่แพง รายงานจากเดอะเทเลกราฟระบุว่าหากทีมไหนต้องการได้ตัวฟันเดนเบิร์กไปร่วมทีม ก็จะต้องยอมทุ่มเงินราวๆ ยี่สิบ ล้านปอนด์ให้กับลิเวอร์พูลสำหรับฟันเดนเบิร์กในวัย ยี่สิบสอง ปีสร้างความประทับใจในฤดูกาลที่ผ่านมาหลังถูกไมน์ศูนย์ห้าทีมในลีกบุนเดสลีกาเยอรมันยืมตัวไปใช้งาน อย่างไรก็ตามนะครับโอกาส ของฟันเดนเบิร์กกับลิเวอร์พูลมีแนวโน้มถูกจำกัดนั่นทำให้ฟันเดนเบิร์กแสดงความต้องการที่จะย้ายออกจากทีมแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ นอกจากโรม่าแล้วก่อนหน้านี้ก็มีโวล์ฟสบวร์กอีกสโมสรในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันที่แสดงความสนใจแข้งชาวฮอลแลนด์รายนี้นะฮะ เอเย่นปัดข่าวลือเจอร์เก้นคล็อปเตรียมหวนกลับมารับงานฟุตบอลทันที มาร์คโคซิเก้นะครับเอเย่นส่วนตัวของเจอร์เก้นคล็อปก็ออกมาปฏิเสธข่าวที่ระบุว่าอดีตเจ้านายใหญ่ของลิเวอร์พูลเตรียมที่จะหวนกลับมาทำงานในวงการฟุตบอลในทันทีโดยจะรับงานในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลของเรดบูลซัลซ์บวร์ก หลังไม่กี่วันก่อนหน้านี้ครับซัลซ์บวร์กนิวรายงานมาว่าเจอร์เก้นคล็อปมีโอกาสได้รับงานเป็นหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลของเรดบูลที่โอลิเวอร์มิสลาฟปล่อยทิ้งว่างเอาไว้อย่างไรก็ตามครับล่าสุดโคสเก้เอเย่นคู่ใจของเจงคล็อปออกมาแย้งว่าข้อมูลนี้ไม่ถูกต้องมันเป็นเรื่องไร้สาระโดยสิ้นเชิงไม่มีอะไรอยู่ในนั้นโคซิเก้กล่าวกับสกายสปอร์ตเยอรมันท่านี้เจงคล็อปในวัย ห้าสิบหก ปีวางแผนที่จะหยุดพักผ่อนอย่างน้อยหนึ่งปีหลังจากออกจากลิเวอร์พูลเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลที่ผ่านมานะฮะ โอลิวัสกินติดโผหกดาวดังลิเวอร์พูลตัดใจไม่ดึงมาร่วมทีม ติดโผหงไม่ดึงร่วมทัพ ลิเวอร์เอ็กโคนะฮะสื่อท้องถิ่นระบุว่าลิเวอร์พูลตัดสินใจตีตัวออกห่างจากหกนักเตะที่ถูกลือกับสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วโดยมีโอลี่วัสกินกองหน้าของทีมสิงห์ผงาดอาสตันวิลล่าอยู่ในโผที่บอร์ดบริหารของหงแดงพิจารณาไม่คว้าตัวมาร่วมชายคาเช่นกันนะครับ ลิเวอร์พูลครับตกเป็นข่าวว่ามีแผนช้อปปิ้งขนาดใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อต้อนรับการย้ายเข้ามาคุมทีมกุนซือคนใหม่อย่างอาร์เนอร์สล็อต โดยเป็นอดีตเฮดโค้ชทีมเฟเยนูร์ด และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทีมดังแห่งถิ่นเมอร์ซี่ไซส์ได้ไมเคิลเอเวิร์ดกลับมารับตำแหน่งหน้าที่ ซี อี โอ ของสโมสรขณะที่ริชาร์ดฮิลถูกฉุดมาสวมบทผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ ต่อกรณีดังกล่าวนะครับหงแดงลิเวอร์พูลจึงถูกระบุว่าสนใจเซ็นสัญญากับแข้งดังหลายราย เพื่อพาทีมกลับไปท้าทายในตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นหน้ากระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนลิเวอร์พูลเอ็กโคตีแผ่ว่าบิ๊กบอสทีมเรดแมชชีนได้ข้อสรุปของการเสริมทัพแล้วว่าจะไม่ไปท้าทามหกดาวเตะที่ถูกลือกับถิ่นแอนฟิลด์โดยในจำนวนนี้มีโอลี่วัสกินขุนพลทีมชาติอังกฤษชุดสู้ศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รวมอยู่ด้วย นอกจากสตาร์ทีมแอสตันวิลล่าแล้วนะครับลิเวอร์พูลจะไม่ต่อยากับฟลอเรนซ์เวิร์ดเช่นกันเนื่องจากดาวเตะทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นชุดคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันชนิดไร้พ่ายมีค่าตัวสูงลิบจนทำเอาเรดแมชชีนเอื้อมไม่ถึง ก็ได้กันครับสื่อเจ้าดังกล่าวยังเสริมว่าลิเวอร์พูลล้มแผนดึงตัวยันคูบามินแต่ ปีกทีมชาติแกมเบียในวัย สิบเก้า ปีของทีมนิวคาสเซิลที่สล็อตยืมมาเล่นให้กับเฟเยนูร์ดเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาเช่นกัน อันรวมไปถึงแอเดชอนกองกลางตัวรับทีมชาติบราซิลของสโมสรอตาลันตาอีกด้วยโดยเชื่อว่าเขาสามารถย้ายทีมได้ภายใต้ค่าตัวราว สี่สิบ ล้านปอนด์หรือ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ล้านบาท สำหรับอีกสองรายนะครับหงแดงตัดใจไม่ดึงเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ได้แก่กวนเซโล อินาซิโอเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติโปรตุเกสของทีมสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งทีมจากเมอร์ซีไซด์กระหายได้ดาวเตะในวัย ยี่สิบสอง ปีมาเสียบแทนโจมาติปที่หมดสัญญากับสโมสรไปแล้วแต่บอร์ดบริหารหงแดงมองว่าเขามีค่าตัวสูงจนเกินไปและไม่คิดทาบซื้อเช่นเดียวกัน กับอาลันเวเรล่ามิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาของทีมปอร์โต ทั้งนี้นะครับสมัยที่ทำหน้าที่เซ็นสัญญากับนักเตะเอ็ดเวิร์ดได้รับการยกย่องเป็นอย่างสูงจากผลงานการดึงสตาร์ดังๆอย่างซาดิโอมาเน่และโมซาลาห์มาสวมชุดยูนิฟอร์มเครื่องจักรสีแดงและแม้ปัจจุบันจะกลับมาดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ แต่เชื่อได้ว่าจะทำหน้าที่ร่วมกับริชาร์ดฮิลต่อการมองหาพ่อแข้งหน้าใหม่ป้อนเข้าสู่ทีมนะฮะ ลิเวอร์พูลอาจขายโจโกเมสแข้งดังรายได้สูง โจโกเมสกองหลังตัวเก่งของลิเวอร์พูลอาจต้องโบกมือลาแอนฟิลด์หลังจากอยู่กับสโมสรมาอย่างยาวนานเนื่องจากสัญญาของนักเตะคนสำคัญหลายคนเช่นเทนต์อเล็กซานเดอร์โนโมเมดซาลาห์และเวอร์จิลฟานไดค์กำลังจะหมดลงในปีหน้า ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้และต้องรักษานักเตะคนสำคัญให้อยู่กับทีมต่อไปการเสียสามประสานในแนวรุกคงไม่เป็นผลดีต่อทีมหลังจากเจอร์เก้นคล็อปเพิ่งอำลาตำแหน่งผู้จัดการทีมไป นอกจากนี้ลุยส์ ดิอาซก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่อาจจะย้ายออกจากทีมโดยมีบาร์เซโลนาให้ความสนใจและพร้อมทุ่มเงิน หกสิบสาม ล้านปอนด์ โจโกเมสก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่อาจจะต้องย้ายออกไปเช่นเดียวกันโดยมีรายงานมาว่าไบเยิร์นมิวนิกสนใจคว้าตัวไปร่วมทีม โจโกเมสลงเล่นกับลิเวอร์พูลไปแล้ว สองร้อยยี่สิบสี่ เกมทำได้ เก้า แอสซิสต์หลังย้ายมาจากชาร์ลตันแอตแลนติกในปี สองพันสิบห้า เขาประสบความสำเร็จอย่างมากกับลิเวอร์พูลแต่ตอนนี้อาจถึงเวลาที่เขาต้องหาความท้าทายใหม่ ลิเวอร์พูลกำลังมองหาเซนเตอร์แบ็กเข้ามาเสริมทัพและฟอร์มการเล่นที่ดีของคอนเนอร์บลัสลีย์ก็ทำให้ทีมไม่จำเป็นต้องใช้งานโจโกเมสในตำแหน่งแบ็กขวานอกจากนี้โกเมสยังได้รับค่าเหนื่อยมากกว่าลุยส์ ดิอาซและเคอร์ติส โจนส์รวมกันซึ่งอาจเป็นเหตุผลให้ทีมต้องปรับโครงสร้างค่าเหนื่อย มีรายงานมาว่าโกเมสได้แจ้งความประสงค์ที่จะย้ายทีมต่อผู้บริหารของลิเวอร์พูลแล้วหากไบเยิร์นมิวนิกยื่นข้อเสนอเข้ามาลิเวอร์พูลอาจพิจารณาขายโจโกเมสออกไปแม้ว่าเขาจะเป็นกำลังสำคัญของทีมในยุคของเจอร์เก้นคล็อปแต่หากนักเตะต้องการย้ายสโมสรก็ควรพิจารณาอย่างจริงจัง นี่คือสุการลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ